มันเจ็บมันปวดมากๆล้าวลงไป
ค่ะ
ขา
ปวดขาค่ะ แล้วก็มันบวมขึ้น
ค่ะ
ปวดเข่าปวดขา ขาบวม
ปวดสะโพกแล้วร้าวลงขา
ดีบูนเน่ค่ะ จะช่วยดูแลอาการปวดเข่า หมอนรองกระดูกเสื่อม กระดูกทับเส้นประสาท หรือมีอาการปวดสะโพกร้าวลงขา ปวดคอบ่าไหล่วันนี้ค่ะอ้อจะพาทุกท่านนะคะ ไปดูวิดีโอด้วยกันเลยค่ะ มีหลายท่านนะคะ ที่ทานดีบูนแล้วมีอาการดีขึ้นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับคุณอ้อดีบูลค่ะ ของแท้ 100% เลยนะคะ เรามาสัมภาษณ์คุณย่านะคะ ที่มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย แล้วก็ปวดข้อเข่านะคะ ปวดสะโพกร้าวลงขา เดี๋ยวเราจะมาคุยกับคุณย่ากันค่ะว่าก่อนทานดีบูลมีอาการปวดอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้คุณย่านะคะ พูดให้เราฟังนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ คุณย่าค่ะ ก่อนที่จะมาทานดีบูลค่ะ มีอาการยังไงบ้าง ปวดตรงไหนบ้างคะ
มีอาการปวดเข่าแล้วก็ปวดตะโพก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวด หัวไหล่ปวดมากนอนไม่หลับ
ค่ะ
นอนแล้วก็มันก็ปวดไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร มันก็ได้มาทานดีบูล
อืมค่ะ ค่ะ
มันก็รู้สึก กินไปสองซองมันก็
ค่ะ
รู้สึกอาการมันก็ดีขึ้นเข่ามันก็ดีแล้วก็ดังก๊อบแก๊บมันก็หาย
ค่ะ
แล้วก็นอนหลับดี
ค่ะ แล้วเวลาลุกขึ้นยืนอะไรเงี้ย ยืนคล่องไหมคะ ตอนนี้เดี๋ยวให้คุณย่า
คล่องเดี๋ยวนี้
ล
นั่งลอง
องยืนให้เราดู นะคะ
นั่งแบบนี้
ค่ะ เดี๋ยวคุณย่าลุก
แล้วก็ อย่างนี้มันก็ไม่มีปัญหา
ก็ได้
ทำอย่างนี้ก้มอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาอาการล้าวอะไรมันก็หายไปเส้นตึงมันก็
อ๋อค่ะ ร้าวลงขา อืม
นี้ไป มันดีมากๆอ่ะทานดีมูลอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ทานดีบูลไปแล้วนะคะอาการดีขึ้นแต่กล่องแรกเลยไหมคะคุณย่า
จ้า จ้าจ้าทานของแรกมันก็รู้สึกเบาไปหมด
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็ทานมาเรื่อยๆ
ค่ะแล้ว
เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ก็ทานอยู่
ชื่ออาภาค่ะ สังฆสุวรรณ
ค่ะ ค่ะ
อายุ 76 แล้ว ปวดเข่าปวดขา ขาบวม ก็เดินแล้วก็ปวดค่ะ
พบผลิตภัณฑ์ดีบูลได้ยังไงคะ
ในโทรศัพท์ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยสั่งซื้อมา
ค่ะ ได้สั่งมาทานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณพี่ได้ทานไปค่ะ ในกล่องแรกค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าเบาตัว
ค่ะ
ดี รู้สึกว่าขาเขอมันเบาขึ้น
ค่ะ
ขาเคยบวมก็ไม่บวมอะไรแบบนั้นนะ
อ๋อบวมตรงไหนอะคะ
บวมตรงฝ่าเท้าอะค่ะ
อ๋อ บวมตรงฝ่าเท้าเลย
ฝ่าเท้าเลย
อ๋อ ค่ะ แต่ตอนนี้ก็คือยุบ
ยุบค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะ คุณป้าทานแล้วเป็นไงคะ มั่นใจไหมคะ
ก็มั่นใจค่ะว่ามันก็ไม่สะเทือนกับที่ป้าเป็นความดันค่ะ
อ๋อ คุณป้ามีโรคประจำตัวความดัน
ค่ะเป็นความดันค่ะ
จ้ะก็ไม่มีผลข้างเคียง
ไม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์คุณป้านะคะ ที่มีอาชีพนะคะ ขายอาหารตามสั่งนะคะ แล้วมีอาการปวดข้อเข่านะคะ เข่าบวมค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถามคุณป้ากันเลยนะคะ ว่าคุณป้าได้ทานดีบูลแล้วนะคะ มีอาการดีขึ้นอย่างไรนะคะ ค่ะ คุณป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณป้าแนะนำตัวนิดนึงค่ะ คุณป้าชื่อ
ป้าป้อมค่ะ
ป้า ป้อมนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วคุณป้าป้อมมีปัญหาเกี่ยวกับเข่า
อ๋อมี
ก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างคะ
ปวดขาค่ะ แล้วก็มันบวมขึ้น
ค่ะ ข้างไหนคะคุณป้า
อันนี้โทษนะคะ อันนี้ข้างนี้ค่ะขาจะไม่เท่ากันตอนแรกมันจะแบบโปร่งขึ้นมาแล้วแข็ง
อ๋อเป็นข้างขวาเนาะ ขาไม่เท่า
นวดแล้วก็ไม่ลง เสร็จแล้วป้าป้อมก็แบบเดินไม่ได้ ทำอย่างนี้ไม่ได้ เหมือนกับ
ค่ะ
มันแข็ง แต่ตอนนี้ทำได้แล้ว
อ๋อ เป็นมานานหรือยังคะป้อม
เป็นมานานแล้วค่ะประมาณ
ค่ะ
2 เดือนได้ค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วป้าป้อมก็เลยแบบว่า เพื่อนแนะนำได้มาเจอดีบูล
ได้มาเจอดีบูน ค่ะ
ตอนแรกก็ไม่เชื่อ
ค่ะ แล้วป้า
เสียดายตังค์
<laughs> แล้วป้าป้อมได้ทานดีบูนไปนะคะ แบบผงนะคะสูตรเข้มข้น
ตอนหลัง ใช่ ตอนหลังตัดสินใจเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่สนละเรื่องเงิน
ค่ะ
เอา
ค่ะ สุขภาพ
สุขภาพไว้ก่อน
ค่ะ
เสร็จแล้วป้าป้อมก็สั่งมาทาน
ค่ะ
มันข้างในมันมี5ซอง เสร็จแล้วป้าป้อมทานไป2ซองแรก รู้สึก
ทานไป
ดีขึ้น เช้ามาก็เบา ไม่เจ็บ ไม่ปวด
พี่วัฒนาตายี่คำค่ะอายุ
ค่ะ
51 ค่ะ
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 ก่อนหน้านี้คุณพี่มีอาการปวดตรงจุดไหนบ้างคะ
ก็มีขอโทษนะคะ มีส้นเท้าแล้วก็เข่าอะค่ะ
อืม
แล้วก็ร้าวลงสะโพก
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นแขนขึ้นมาทางซีกซ้ายนะคะ แล้วก็ขึ้นหัวค่ะ
ค่ะ
สั่งมาทานกล่องนึง แล้วก็ทานไปแล้วมันดี
ค่ะ
แล้วก็ไม่แพ้ไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ปกติเป็นคนที่แพ้ง่ายไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นคนแพ้ง่ายค่ะ อะไรก็ทานไม่ค่อยได้ค่ะ
อ๋อ
พอมาทานดีบูลแล้วใจก็ไม่สั่นไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เบาขึ้นเยอะ
ค่ะ
จากที่เดินไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มันก็จะเดินก็สะดวกขึ้น
อืม
อุ้มหลานได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยอยากจะอุ้มหลาน
ค่ะ
เพราะว่าอุ้มแล้วมันก็ทรมานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปวดใช่ไหมคะ
ใช่ปวดกลางคืนก็นอนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เข่าไม่ปวดแล้วค่ะ แต่ว่าดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
เบาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ชื่อเสงี่ยม
ค่ะคุณป้าเสงี่ยมจันทอง
จันทองจ้ะ
อายุเท่าไหร่คะ
60 60 66ค่ะ
ค่ะ ก่อนหน้านี้ค่ะ คุณป้ามีอาการปวดตรงจุดไหนบ้างคะ
ปวดสะโพกแล้วร้าวลงขาโหปวดบางทีปวดมากทำอะไรไม่ถูกเลย <laughs> นอนก็ไม่หลับมันปวดกลางคืนกลางวันก็พออยู่ได้ก็หาหมอ
<laughs> อืม ค่ะ
ไปโรงพยาบาลมั่งไปคลินิกมั่ง
ค่ะ
แบบนั้นนะ
แล้วดีขึ้นไหมคะ
มันก็ดีชั่วพักหนึ่งเราก็มันก็ปวดอีกเลยมาดูโทรศัพท์แล้วก็เลยสั่งยามากิน
ค่ะ
รู้สึกว่าค่อยชั่วหน่อย
ได้มาเจอกับผลิตภัณฑ์นะคะดีบูน
จ้ะ ดีบูนค่ะ
ค่ะ
สั่งมาก็กินดีกินแล้วก็ตื่นมาก็ตัวเบาๆแบบนั้นน่ะ
ค่ะ คุณป้าได้ลองทานไป1กล่องแรกนะคะ
จ้ะ
เป็นยังไงบ้าง ลองทานไป1กล่องแรกแล้ว
ก็ดีขึ้นค่ะรู้สึกว่าค่อยชั่ว
ใน1กล่องแรกเลยนะคะ
จ้ะ ทานดีบูนดีขึ้นค่ะ
ค่ะ ประทับใจ
ประทับใจค่ะ
ค่ะ หลังจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอด้วยกันแล้วนะคะ ก็หลาย ๆ ท่านนะคะ ประทับใจในดีบูลแล้วก็มีอาการดีขึ้นนะคะ ทุกท่านนะคะมั่นใจได้เลยค่ะว่า ถ้าได้ทานดีบูลนะคะ อาการของท่านที่เป็นอยู่เบื้องต้นที่อ้อพูดไปค่ะ จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ค่ะดีบูลนะคะจะช่วยดูแลทุกท่านได้ค่ะ ถ้าต้องการสั่งซื้อนะคะ โทรเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้เลยนะคะ จะได้ดีบูลของแท้จากคุณอ้อ 100%เลยนะคะ